10โมงครึ่งนะครับ เช้านี้ 30 กรกฎาคม 2566 เรามาเที่ยว ทุ่งหญ้าสะวันนาที่สวยงาม ทุ่งแสลงหลวง โอ้โห
เดี๋ยวจะปั่นจักรยานจะพาไปทางนู้น
อ่าฮะ
นู่น
เส้นทางแดงๆไงนะ
นู่นปั่นจักรยานแล้วมันออกไปนู่นขึ้นไปนู่น
โอ้
แล้วมันสามารถไปออกสาย 12 ได้
อ่าฮะ
เออ
โอ้
ถนนสาย 12 ได้
ครับผม ครับผม มันลัดเลาะ
แม่น
ทุ่งแสลงหลวง
เนี่ย
ไปถึงเส้นทางหลักหมายเลข 12 เลยนะ
แสลงหลวง
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วใช่ไหม
จ้ะ
กลับที่เก่าแล้ว
ต้องกลับที่เก่าเหรอ
แต่ถ้าทะลุตัวนี้มันไปไหน
โอ้
เข้าป่าเข้าดงไปเป็น 50 โลเลย
ทะลุยังไง ทะลุไปไหน
ออกไปสาย 12
สาย 12 นี่สายไหน
สายจากน้ำหนาวอ่ะ ผ่านมาทางทุ่งแสลงหลวงอะ
40 บาท มาดูตรงนี้ วิวตรงนี้ใช่ไหม 40 บาท
เฮ้ย มันต้องขับ ถ้าจริงๆต้องมีเวลา 1 วัน ไอ้สวยมันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเข้าไปในนู่นเลาะ
เนี่ย มีแค่ป่า
สวยมาก สวยมาก ทุ่งหญ้าสะวันนา
บ้านที่สวยกว่า
ทุ่งแสลงหลวง
เออ